ตำถั่วเป็นตากินน่ากินเนาะ ไม่เคยไม่ได้กินนานแล้วดิ
ตอนนี้มะเขือเทศลูกละ6 บาท
ลูกใหญ่เนี่ยนะ
ลูกเล็กเนี่ย
อืม
เนี่ย
6 บาทเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
โลละ90
แต่หนูรู้สึกว่าทำไมมะนาวมันถูกลงเนาะ
ฮะ
มะนาวมันถูกลงเท่าไหร่
มะนาวมันถูก
อืม
เพราะคนเขาไม่กินเปรี้ยวมาก
หนูนี่กิน ปลาร้ารสข้างร้านมันพอตำเข้าไปมันสีมันอ่อนๆมันไม่เข้มเหมือนของพี่กุ้ง
ไม่อร่อยเท่านี้ใช่ไหม
อืม ยิ่งเจ้าที่ตลาดนัดโอ้โหคาวไปเลย
ชิมก่อน อืมแซ่บ แซ่บมาก
เลยจะเผ็ดหน้าดูเลยนะเนี่ย ใครสั่งเนี่ย
หนุ่ม SCG
อืม
ไม่ใช่ SCG หน้าบ้านเจ๊แอนอะอะไรว่าเบสเบสเบสเบิร์ดอะ
อ๋อ The Best Express
อืมเขามาซื้อในนี้นะ
รถแดงๆ อืม
ดูอะไรวะตี
ดู Facebook
เฟซบุ๊กผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ้โห ตีเคยเสียตัวให้ผู้หญิงไหม ฮะ เคยปะ
เคย
เคยเอาผู้หญิงทำเมียไหม มันเป็นยังไงรสชาติผู้หญิงกับผู้ชาย ตอบไม่ต้องอาย
มันแซ่บอยู่
ผู้หญิงก็มันแซ่บเหรอ
ตอนเรียนมัธยม
จ้า ช้อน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  อ่ะเผื่อมีเพื่อนร่วมเดินทาง
เออรู้จักช่างที่เขาทำพวกชักโครกอะไรไหม
ชักโครกอะ
ฮะ
ก็ต้องหาช่างแบบเล็กๆอะแบบ
เออรู้จักป่ะ
ที่เขา ทำกระจุกกระจิกต้องถามเจ๊อะหนูไม่รู้จักหรอก เพราะหนูลาวงการมานานแล้วก่อสร้าง <laughs> ขนาด เขาอยู่อยุธยาเขายังโทรมาหาเจ๊ให้หาช่างทำไอ้เนี่ยอะไรนะ ไออพาร์ตไอทำไอ้เนี่ยอะไร อาคารพาณิชย์อะ
ผู้กว้างขวางเลย
แต่ก็ทำที่จันทร์นี่แหละแต่เขาโทรมาจากอยุธยา
ผู้กว้างขวางเลยเจ๊ ชิมไหม
เอาซะหน่อย
อ่ะ
เอามือจ้วงเลยเนาะ
จ้วงเลย
อืม
ไหน
พอแล้ว
พี่จะชิมให้
ขาดเค็มไหมหรือยังไง
อืม
หรือปลาร้า
ของมันเป็นนัว
เออ พอกินบางร้านก็รสชาติไม่เหมือนกัน <laughs> กินร้านนู้นก็รสชาติร้านนึง